ทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครูนุ้ยและเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ป หนึ่ง ทุกๆคนนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูนุ้ยจะพาพี่พี่ป หนึ่ง เนี่ยไปทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระ แต่ว่าเอ๊ะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมได้เนี่ยครูนุ้ยอยากทราบว่าพี่ๆมีข้อคำถามหรือว่าข้อสงสัยในเรื่องอะไรบ้าง ขอมือที่แข็งแรงค่ะอ่ะปื้มครับ
สีมาจากไหนครับ
อ่าสีมาจากไหน ใส่ครับ อ่าเราจะสกัดสีมาจากอะไรใช่ไหมคะอ่ามีใครมีคำถามอีกไหมคะอ่าภูวดลครับ
เราจะสร้าง นำ สี จากธรรมชาติได้อย่างไร
อ่าโอเค ทีนี้พี่ๆมีคำถามกันแล้ว เดี๋ยวครูนุ้ยจะแบ่งกลุ่ม แล้วก็พาพี่ๆเนี่ยไปหาคำตอบกัน พร้อมไหมคะ พร้อมที่จะไปหาคำตอบไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เย้
อ่ะ
ปื้มภูวดล ไหนๆเราอยากรู้เรื่องด้วยกันแล้ว เรามารวมกลุ่มหา หา หาความรู้ด้วยกันไหม เฮ้ยดีเลย เราจะได้ไปหาคำตอบด้วยกัน อุปกรณ์ก่อนนะ เย้ได้อุปกรณ์แล้วไปกันเลย ให้ดอกอะไรอะสวยจังเลย ใบมันก็สวยนะ เราลองตัดไปทดลองกันดีไหม หลายสีสวยจังเลยเราไปตัดกันไหม ได้ได้ เราได้ดอกไม้หลากสีแล้วเราเอาไปทดลองกันเลยไป
เราได้ดอกไม้ทำแล้ว ทดลองกันเล
สรุปผล
สรุปผลการทดลอง
สี สีที่สกัดได้จากธรรมชาติ จากส่วนต่างๆของพืชอย่างเช่น ใบดอก
สีม่วงได้มาจากดอกแพงพวย สีเหลืองได้มาจากดอกทองอุไร สีเขียวได้มาจากใบทองอุไร
วิธีสกัดสีจากธรรมชาติโดยใช้เทคนิค ขยำบดบี้สร้างสรรค์งานศิลปะได้ดังนี้
สร้างสรรค์งานศิลปะได้ดังนี้
กล้วย อาทิตย์
ผีเสื้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย